สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมาเล่าเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการร่วมมือระหว่างทหารจีนผู้อพยพกับกองทัพไทย เพื่อปราบปรามคอมมิวนิสต์ไทยที่ก่อความไม่สงบให้กับบ้านเมืองมาหลายปีนะฮะ โดยใช้แผนยุทธการเกรียงเหวิน ไปบุกยึดพื้นที่ดอยหลวง ดอยยาว และสงครามน้ำลายที่ดอยผาหม่นกับผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ไทย รวมทั้งเงินสงเคราะห์ที่รัฐบาลไทยอนุมัติให้ไปจัดตั้งหมู่บ้านอาสาสมัครป้องกันชายแดน เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวตามไปชมกันค่ะ หลังจากสงครามฝิ่นในปีพ.ศ. สองห้าหนึ่งศูนย์ ระหว่างขุนสา อดีตทหารจีนคณะชาติ และกองทัพลาว ที่เป็นข่าวอันโด่งดัง รัฐบาลไทยได้ส่งคณะตัวแทนไปเจรจากับไต้หวันสามครั้ง ตั้งแต่ปีพ.ศ. สองห้าหนึ่งหนึ่ง ถึง สองห้าหนึ่งสาม เพื่อให้รัฐบาลของไต้หวันถอนกำลังที่ติดค้างออกจากประเทศไทย ผลจากการเจรจาที่ได้คือ รัฐบาลไต้หวันได้มอบกองกำลังนี้ให้กับรัฐบาลไทย สถานการณ์ภายในประเทศไทย พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยที่ได้ก่อตั้งขึ้นเป็นรูปเป็นร่างในปีพ.ศ. สองสี่แปดห้า ที่กรุงเทพมหานคร ต้องการล้มล้างอำนาจรัฐ เพื่อเปลี่ยนแปลงระบบการปกครองเป็นระบบคอมมิวนิสต์ ได้ทวีความรุนแรงขึ้นทุกวัน อย่างเช่นเหตุการณ์ที่ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ไทย โจมตีฐานตำรวจตระเวนชายแดน ทำให้เจ้าหน้าที่เสียชีวิต สิบห้า นาย ในปีพ.ศ. สองห้าหนึ่งหนึ่ง และลวงเจ้าหน้าที่รัฐผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย ว่าจะมอบตัว เมื่อเจ้าหน้าที่ไปรับตัวกลับโจมตีสังหารในวันที่ ยี่สิบ กันยายน พ.ศ. สองห้าหนึ่งสาม และเหตุการณ์ความไม่สงบสุขในภาคเหนืออีกมากมาย จึงนำไปสู่การเคลื่อนย้ายอดีตทหารจีนคณะชาติ ไปบุกยึดพื้นที่เพื่อจัดตั้งหมู่บ้านที่ดอยหลวงและดอยผาหม่น ซึ่งเป็นฐานปฏิบัติการของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ไทยในขณะนั้น มวลชนผู้สนับสนุนผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์บนดอยหลวง ดอยยาว และดอยผาหม่น ส่วนใหญ่จะเป็นชาวเผ่าม้งในพื้นที่ แผนยุทธการเกรียงเหวินเป็นแผนที่จัดทำขึ้นระหว่างกองทัพไทยกับทหารจีนผู้อพยพเพื่อใช้ปราบปรามผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ไทยในวันที่ สิบ ธันวาคม ปี พ.ศ. สองห้าหนึ่งสาม ทหารจีนผู้อพยพเป็นชื่อที่ทางการไทยใช้เรียกอดีตทหารจีนคณะชาติหลังจากที่กองอำนวยการเคลื่อนย้ายทหารจีนคณะชาติหรือรหัสย่อบก ศูนย์สี่ เข้าควบคุม ส่วนชื่อแผน ยุทธการเกรียงเหวิน คำว่าเกรียงมาจากชื่อตัวแรกของพลโทเกรียงศักดิ์ชมานันท์ซึ่งได้รับมอบหมายจากกองบัญชาการทหารสูงสุดทำหน้าที่เคลื่อนย้ายทหารจีนคณะชาติผู้อพยพ ส่วนคำว่าเหวินมาจากชื่อของนายพลต้วนซีเหวินและนายพลหลี่เหวินฮวน โดยนายพลต้วนชีเหวินได้ทำหน้าที่เป็นผู้บัญชาการกองกำลังทหารจีนผู้อพยพ และนายพลหลี่เหวินฮวนเป็นรองผู้บัญชาการ โดยกองกำลังของทัพสามได้เดินทางลัดเลาะตามแนวชายแดนด้วยการเดินเท้าเป็นจำนวนสี่วัน จากบ้านถ้ำงอบไปสมทบกับกองกำลังทัพห้าที่ฐานปฏิบัติการดอยแม่สลอง จากนั้นนั่งรถยนต์บรรทุกไปทางเส้นทางสลับกับเดินเท้าในบางพื้นที่ จากการกวาดล้างตรวจค้นผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ด้านดอยหลวงไม่มีการปะทะขั้นรุนแรง เพราะมีแต่ฐานชั่วคราวของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ แต่พื้นที่ดอยยาว บ้านห้วยดินขาว กองกำลังของทัพสามต้องยิงสู้รบกับผู้ก่อการร้ายตลอดทั้งคืนทั้งวัน ถึงเข้ายึดพื้นที่ได้ พอได้เข้าไปตรวจดูในพื้นที่ถึงรู้ว่าเป็นฐานปฏิบัติการใหญ่ของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ไทย ในนั้นมีทั้งสนามบาสเกตบอล อุโมงค์ใต้ดิน ข้าวเปลือก สามพัน ถัง เวชภัณฑ์ หนังสือคำสอนลัทธิคอมมิวนิสต์ ทั้งเวอร์ชั่นภาษาไทย ภาษาจีน อังกฤษ เวียดนาม ชุดเครื่องแบบ สี่ร้อย ชุด ผ้า และเครื่องจักรเย็บผ้าอีก ยี่สิบ เครื่อง เพื่อใช้ตัดเย็บเครื่องแบบมอบให้คนไทยที่จะมาเข้าร่วมเป็นแนวร่วมคอมมิวนิสต์ และในหอประชุมยังมีรูปถ่ายของนายเหมาเจ๋อตง ตราประทับ ยุทธวิธีแบบกองโจร เพลงปลุกใจ สมุดบันทึก บัญชีรายรับรายจ่าย เป็นต้น หลังจากยึดฐานปฏิบัติการใหญ่ของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ไทยที่ดอยยาวได้ กองกำลังสูญเสียไปมาก รัฐบาลไทยขอให้ทัพสามและทัพห้า เพิ่มกองกำลังอีก ทั้งสองกองทัพได้รวมตัวกัน และแบ่งออกเป็นสองกองกำลังเข้าล้อมดอยผาหม่นริมเหนือนำโดย เฉินจี้หวาย และริมใต้นำโดยเฉินจาเอิง ยิงปะทะกับผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ห้าวันห้าคืน จนสามารถยึดพื้นที่ได้ และส่งมอบพื้นที่ให้กับตำรวจตระเวนชายแดนไทย แต่สิ่งที่คาดไม่ถึงคือผู้ก่อการร้าย ได้บุกกลับมายึดพื้นที่ได้อีกครั้ง จนในที่สุดทหารจีนผู้อพยพต้องกลับมาสู้รบอีกครั้ง จนได้รับชัยชนะในวันที่ห้าเดือนห้าปีพ.ศ. สองห้าหนึ่งสี่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการเข้ายึดพื้นที่ได้ ยังไม่ได้แปลว่าได้กำจัดผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์หมดไปจากประเทศไทย เพียงแค่ถอยร่นไปฝั่งประเทศลาว อย่างเช่นเหตุการณ์หลังจากวันที่ห้าเดือนห้า ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ได้นำกองกำลังอีกเจ็ดร้อยนายบุกกลับมาอีกในวันที่เจ็ดเดือนห้า ทั้งสองฝั่งได้ยิงปะทะกันนานห้าชั่วโมง สุดท้าย ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์เปลี่ยนแผนจากการยิงปะทะกัน เป็นสงครามน้ำลาย ด่าทอทหารจีนผู้อพยพ ทั้งภาษาไทยภาษาจีน สุดท้าย ทหารจีนผู้อพยพทนการถูกด่าทอไม่ไหว ด่ากลับ การสู้รบในครั้งนั้น จากการยิงปะทะกันนานห้าชั่วโมง เป็นสงครามน้ำลายอีกหลายชั่วโมง และยิงปะทะกันอีก สุดท้ายผู้ก่อการร้าย ไม่สามารถทำอะไรได้ ต้องถอยร่นกลับไปที่ฝั่งลาวอีก การร่วมมือปราบปรามคอมมิวนิสต์ไทยในครั้งนี้ ทัพสามและทัพห้า ส่งกองกำลังไปทั้งหมด หนึ่งพัน กว่านาย และนี่เป็นเหตุผลหนึ่งที่หลังจาก เคลื่อนย้ายทหารจีนผู้อพยพไปจัดตั้งหมู่บ้านที่ดอยหลวงและดอยผาหม่นแล้ว ยังต้องส่งกองกำลังขึ้นไปประจำที่นั่นอีกหลายปี ส่วนนโยบายการสงเคราะห์ทหารจีนผู้อพยพที่รัฐบาลไทยอนุมัติ จะสงเคราะห์เฉพาะผู้ที่ย้ายเข้าไปอยู่ในพื้นที่บ้านแม่แอบ ดอยหลวง และบ้านผาตั้ง ดอยผาหม่นเท่านั้น ในการจัดตั้งหมู่บ้านอาสาสมัครป้องกันชายแดน ทั้งสองทัพได้ส่งจำนวนคนย้ายไปอยู่หมู่บ้านละเจ็ดร้อยคน ทหารจีนผู้อพยพทุกคนที่อาสาสมัครโยกย้ายไปหมู่บ้านป้องกันชายแดน จะได้รับค่าอาหารวันละ สิบสอง บาท รวมถึงพลเรือนที่ย้ายตามไป ก็จะมีสิทธิ์ได้รับค่าอาหารเท่ากัน และกองบัญชาการทหารสูงสุดได้จัดสรรงบประมาณ ช่วยเหลือค่าอาหารให้กับทัพสามบ้านถ้ำงอบ และทัพห้าบ้านแม่สลอง เท่าๆกันเดือนละ สองแสนห้าหมื่น บาท ดังนี้ ซึ่งงบประมาณที่ให้มา ทหารจีนผู้อพยพแต่ละทัพก็ได้นำไปซื้อข้าวสาร อาหาร เสื้อผ้า และจ่ายให้กับอาสาสมัครเป็นรายเดือน โอเคจ้า ขอบคุณมากที่รับชม เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ